ผมอยู่กับทวดและก็น้องๆอีกสองคน บ้านที่อยู่อยู่ที่ริมทางรถไฟครับ ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ครับ โตขึ้นอยากหาเงินให้ได้เยอะๆครับ จะได้มาเลี้ยงย่ากับน้องให้สบายครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเตชพัฒน์กกลำครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเอ็ดเวิร์ดครับ อายุ สิบเอ็ด ครับ อยู่จังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทวด แล้วก็น้องๆอีกสองคน ทวดอายุ หกสิบ ใกล้จะ เจ็ดสิบ แล้วครับ น้องคนเล็กสุดอายุ สาม ขวบครับ น้องคนกลางอายุ เจ็ด ขวบครับ บ้านที่อยู่อยู่ที่ริมทางรถไฟครับ ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ครับ น้ำต้องไปซื้อทุกวันรถละสิบบาทครับ น้ำกินก็ไปซื้อถังละสิบห้าครับ ก็อาทิตย์ละสองครั้งครับ ไฟเขามาติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ครับ ก็ติดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนอนตรงนึงครับ
เอ็ดเวิร์ดพ่อแม่แยกทางกันก็เอามาเลี้ยงไว้ เป็นคนขยันว่าแต่ทวดเฮ็ดหยังแกก็เฮ็ดซอยเฮ็ดทุกอย่างที่แกเฮ็ดได้
เมื่อก่อนทวดทำอาชีพเผาถ่านครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ เพราะแก่มากแล้วครับ ผมกับลุงข้างบ้านก็เลยทำครับ พอผมเผาเสร็จผมก็เอาไปขายที่ร้านค้าครับ ขายได้ถุงละยี่สิบครับ แต่ไม่ได้ทุกวันครับ เพราะว่าต้องหาไม้มาเยอะๆก่อนครับ ไม่งั้นมันไม่พอครับ
สงสารหลานก็จักสิเฮ็ดจั่งใดทวดก็บ่มีแรงเฮ็ดช่วยหลาน มีแต่ปล่อยให้หลานเฮ็ด หลานก็ขยันแต่ก็รู้โตนอยู่สงสารอยู่คันเราบอกว่าอย่าเฮ็ดเถาะทวดสิเฮ็ดเองบ่บ่ทวดสิเมื่อย เอ็ดเวิร์ดนี่แฮ่งได้ห้าปีบ่มาลูบหลังทวด
โตขึ้นอยากหาเงินให้ได้เยอะๆครับ จะได้มาเลี้ยงย่ากับน้องให้สบายครับ
นี่คือ คุณน้าที่อยู่ข้างบ้านครับ ญาติทวดก็ไหว้วานให้มาช่วยน้องเอ็ดเวิร์ดเพราะว่างานในการไปไปเตรียมอุปกรณ์ไม้เนี่ยมันต้องใช้แรงผู้ใหญ่ นี่เรากำลังจะไปที่ไหนลูก
ไปตัดไม้ครับ
ตัดไม้เนาะ ท่านนี้คือใครลูก
ลุงครับ
ใครแล้วลูก
ลุง
ลุงนะไม่ใช่ญาติเราใช่ไหมเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างบ้านเนาะ ไม้พวกนี้มีเจ้าของไหมลูก
ไม่ครับ
จากข้อมูลทีมงานคือ ไม้ส่วนใหญ่ไม่มีเจ้าของนะครับแล้วก็บางแห่งก็มีเจ้าของที่เขาไม่อยากได้ก็ไหว้วานให้น้องช่วยมาตัดให้เพื่อเอาไปทำถ่าน อย่างต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรลูก
ต้น มะขามเทศครับ
ใช้ไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับลูกเอ็ดเวิร์ดไม้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่เหงื่อเหงื่อออกมันร้อนเนาะ ไปที่โรงสีข้าวเพื่ออะไรลูก
ไปเอาแกบครับ
เออแกลบเนี่ยต้องซื้อหรือว่าเขาให้ลูก
ต้องซื้อครับ
แล้วเขาขายยังไงลูก
ก็
เป็นกระสอบหรือเป็นโลลูก
เป็นกระสอบครับ
กระสอบละกี่บาทลูก
สอบละห้าบาทครับ
อ่า ตรงนี้มันคือเชื้อเพลิงครับในการเผาถ่าน เราวางเรียงอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อะไรคือโอ้นี่คืออะไรลูก เอาเอาตรงนั้นมากันเพื่ออะไรลูก
แกลบ
เพื่อไม่ให้แกบมันไป
แกลบ
อ๋อไม่ให้ปลิวหนีไป
ครับ
แล้วก็เกลี่ยเนาะใช้ฟางด้วย
โอ้ฟางเหรอ
ครับ
นี่คือน้องๆก็มาช่วยเหรอลูก
ไม่ครับเขามาเล่น
อ๋อมาเล่น
มาเล่น โถ
ไม่มาช่วย
นึกว่ามาช่วย
โอ้นี่คือเผาสามวันเหรอลูก
มาเล่น
ครับ
โอ้กว่าจะได้มา
เมื่อผ่านไปแล้วสามวันครับก็จะได้ถ่านแบบนี้ครับ
เออ
นี่คือขั้นตอนในการเผาถ่านครับ
ขอบคุณครับ
งบประมาณในการไปซื้อสายไฟไม่ใช่ปัญหาลูก เจ็ดร้อย เมตร พี่ๆทีมงานคุยกับคุณทวดและงบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่น บาทลูก มอบให้ลูกจาก King Power ครับ
เอ้ยได้แล้ว
ครับ
และมีของแถมพิเศษที่เอ็ดเวิร์ดไม่ได้พูดถึงทางผู้ใหญ่ King Power อยากมอบให้เอ็ดเวิร์ดลูก นี่คือพัดลม นี่คือหลอดไฟครับ นี่เป็นหลอดไฟแบบประหยัดไฟนะครับหม้อแปลงตัวนั้นนะครับ พอต่อสายไฟแล้วมันก็จะมีกำลังไฟมากพอให้เปิดพัดลมได้ แล้วก็เปิดหลอดไฟได้ในยามค่ำคืน ซึ่งเท่าที่เราคำนวณแล้วเนี่ยมันไม่ไม่สิ้นเปลืองมาก ถ้าหากว่าเราใช้ unit ไฟไม่เยอะครับ จะไม่เสียค่าไฟ เราได้งบประมาณไปซื้อสายไฟแล้ว หนึ่งหมื่น บาท ผู้ใหญ่ King Power เป็นห่วงเรื่องคุณภาพชีวิตครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องอนาคตซึ่งยังคาดการณ์ไม่ได้ ก็มอบงบประมาณให้เอ็ดเวิร์ดเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ให้น้องอีกคนละ หนึ่งหมื่น บาทอีกสองคน รวมวันนี้นะครับ งบสายไฟ หนึ่งหมื่น บวกทุนดูแลเด็กๆอีก สามหมื่น บาท รวมมอบให้ลูกจาก King Power สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ครับ
ท่านผู้การครับ เวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับ เพราะจะได้มีเรื่องราวแปลก ๆ ได้ชมกันนะครับ แวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ